เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ ตอนส่งงานสังคมสงเคราะห์เพื่อปวงชน ติดตามได้จากรายงานครับ
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุเป็นพระองค์เจ้าต่างกรมฝ่ายใน มีพระนามตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ โดยทรงพระราชดำริว่าเป็นพระมารดาผู้ทรงอภิบาล พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ซึ่งเป็นพระราชธิดาองค์ใหญ่ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และพระทัยเมตตา จนทรงเจริญพระชนมายุ และทรงปฏิบัติสัพพกรณียกิจ อันควรแก่ขัตติยนารี กอบกับพระเจ้าวรวงศ์เธอ ผู้พระมารดานั้นก็ได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจน้อยใหญ่ สนองพระเดชพระคุณมาตั้งแต่รัชกาลก่อน สืบเนื่องมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน ได้ราชการเป็นอันมาก เป็นที่ไว้วางพระราชฤทัย สมควรที่จะได้รับยกย่องพระเกียรติยศตามโบราณราชประเพณี ทั้งนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงทุ่มเทพระหทัยและพระวรกายบำเพ็ญพระกรณียกิจต่างๆ เพื่อประโยชน์สุขของปวงชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการสาธารณสุขและสังคมสงเคราะห์ ซึ่งทรงตระหนักถึงความสำคัญของการมีสุขภาพอนามัยที่ดี อันจะส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามมา จึงทรงรับโครงการของสภากาชาดไทยไว้ในพระอุปถัมภ์หลายโครงการ และทรงจัดตั้งมูลนิธิตลอดจนโครงการต่างๆขึ้นอีกหลายโครงการ โดยพระกรณียกิจอันเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับในระดับสากลคือ การดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ติดเชื้อ HIV ที่ทรงมีบทบาทและมีส่วนร่วมในการส่งเสริมดำเนินการด้านสาธารณสุข สวัสดิการสังคม พร้อมทั้งทรงเป็นผู้สนับสนุนด้านการป้องกันการติดเชื้อ HIV และทรงจัดตั้งโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูก สภากาชาดไทย โครงการคืนชีวิตให้พ่อแม่เพื่อลูกน้อยที่ติดเอดส์ กองทุนยาพระวรราชาธินัดดามาตุสำหรับผู้ติดเชื้อเอดส์ สภากาชาดไทย กองทุนนมสำหรับเด็กในโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูก และที่สำคัญโครงการเพลปพระองค์โสมที่เป็นต้นแบบในการให้บริการเพลปเพื่อป้องกันการติดเชื้อ HIV ก่อนการสัมผัสเชื้อ โดยใช้ยาต้านไวรัสในประชากรที่มีพฤติกรรมเสี่ยง ซึ่งการดำเนินการได้รับการยอมรับจากทั่วโลก จากการที่ทรงให้ความสำคัญกับผู้ติดเชื้อเอดส์ทั้งการรักษาพยาบาลและความเป็นอยู่ของผู้ติดเชื้อ จึงทรงได้รับการถวายโล่สดุดีพระเกียรติคุณ ในฐานะที่ทรงเป็นผู้นำในการอุทิศพระองค์ ทรงงานด้วยพระวิริยะอุตสาหะ รณรงค์ต่อต้านการแพร่ระบาดของโรคเอดส์และการป้องกันการติดเชื้อเอดส์จากแม่สู่ลูก จากการทรงงานด้านโรคเอดส์มานานกว่า 20 ปี รวมทั้งได้ทรงดำรงตำแหน่งเป็นทูตสันถวไมตรีในการป้องกัน HIV ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก จากโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติ หรือ UNAIDS มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ทรงก่อตั้งขึ้น ร่วมกับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วย รวมถึงผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติ ทรงให้ความสำคัญกับการลงถึงพื้นที่เพื่อสร้างขวัญกำลังใจและรับรู้ถึงปัญหาอันนำไปสู่การแก้ไข พร้อมประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งโรงครัว โดยรถเพื่อนพึ่งพาช่วยด้วยใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ที่ปรุงอาหารสำหรับแจกจ่ายประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน การจัดถุงยังชีพเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับให้ความช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้น ปัจจุบันได้ขยายผลในการสร้างองค์ความรู้ การป้องกันการเกิดอุทกภัย การเตือนภัย และการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชน นับเป็นการให้ความช่วยเหลืออย่างยั่งยืน จากการทรงงานที่ทรงทุ่มเท ทั้งพระวรกาย และการตั้งพระทัยมุ่งมั่น นอกจากจะเป็นต้นแบบสำคัญ ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทรงยึดถือเป็นแนวทาง